ลำดับถัดไปเป็นบริษัท ยูไนเต็ดไทยโลจิสติกส์จำกัด กับเรื่องการยกระดับความแม่นยำในงานศุลกากรด้วย AI
ครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นของตัวแทนบริษัท United Thai Logistics นะครับทั้งสองท่าน สวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็จะมีอาจารย์ออฟเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาครับ
ครับสวัสดีครับ
ใน use case นี้ก็จะเป็นการยกระดับความแม่นยำในงานศุลกากรด้วยการใช้ AI นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมา เจาะลึกกรณีศึกษาในอุตสาหกรรมโลจิสติก การนำเข้าส่งออกกับบริษัท United Thai Logistics นะครับ งานเอกสารเนี่ยเราทราบกันดีแล้วครับว่ามันต้องมีความถูกต้องและแม่นยำโดยเฉพาะเรื่องสิทธิประโยชน์ของภาษี ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีตัวแทนทั้งสองท่านนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับว่าแต่ละท่านชื่ออะไรแล้วก็ทำงานในส่วนไหนแล้วก็บริษัทของเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฟ้านะคะพิชญาอดิวัฒนากุลค่ะตำแหน่งAssistant Manager นะคะแผนกลูกค้าสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจด้านเฟดค่ะนำเข้าส่งออกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑานุช บุรณสินวัฒนกูลนะคะ ก็ตอนนี้ทำงานในตำแหน่ง Operation Manager นะคะ อยู่ที่บริษัท United Thai Logistics และ United Thai Warehouse นะคะ โดยภาพรวมขออนุญาต brief ธุรกิจของบริษัทนะคะ บริษัท United Thai Logistics และ Warehouse จะดูแลในเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะคะ หรือทำธุรกิจ Freight Forwarding แล้วก็จะมีคลังสินค้าเป็นของเราเองด้วย โดยใน part ของทำธุรกิจ Freight Forwarding เราก็จะดูแลทั้งการทำนำเข้าส่งออกทางเรือทางแอร์นะคะ รวมถึง cross border ด้วย ในขณะเดียวกันเราก็มีบริการขนส่งสินค้าทั้งที่เป็น domestic แล้วก็มีที่เป็นบริการขนส่งสินค้าที่เป็นผ่านแดนด้วยนะคะ และในส่วนของคลังสินค้าเราก็จะมีคลังสินค้าอยู่2ที่นะคะ ก็จะมี คลังสินค้าที่เป็นเขตปลอดอากรอยู่ที่บางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งจะเป็นคลังสินค้าที่อมตะชลบุรีนะคะ อยู่บริเวณนิคมอมตะค่ะ
ค่ะก็จากงานปกติของฝั่ง Freight Forwarding อะค่ะงานสายธุรกิจของเราหลักๆตามที่แจ้งไปมันก็จะมีเรื่องของการเดินพิธีการศุลกากรใช่ไหมคะมันจะต้องมีการทำเอกสารในการนำเข้าโดยหลักๆค่ะโดยปกติอะค่ะขั้นตอนการดำเนินงานของเราอะตอนแรกเริ่มเนี่ยเราหลังจากที่เราได้รับเอกสาร จากลูกค้าแล้วค่ะเราต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร ตัวอย่างเช่น invoice packing list หรือว่าตัวฟอร์มในการที่จะใช้สิทธิประโยชน์ของทางกรมศุลกากรนะคะตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดตรวจสอบความสอดคล้องของ HS Code ตรวจสอบคำแปลตรวจสอบทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำมาดับไปขนเนอะแล้วก็ส่งให้ข้อมูลให้กับลูกค้ายืนยันแล้วก็ทำใบขนแล้วก็เดินพิธีการศุลกากรแล้วก็ทำ ตรวจปล่อยสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็ส่งสินค้าปิดจบงานแต่ว่าเนื่องด้วย process ตรงนี้ค่ะด้วยธุรกิจ Freight Forwarding ของเราอะค่ะด้วยลูกค้าที่มีความหลากหลายอะค่ะของหลายๆธุรกิจเข้ามาเนอะแล้วก็ shipment ก็มีความหลากหลายเนอะในของตัว CS ในหนึ่งท่านที่เขาต้องดูแลงานนะคะเขาก็มีความที่จะต้องเหมือนมีข้อจำกัดในเรื่องของเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัว pain point อะค่ะมีอยู่ประมาณ2เรื่องในเรื่องของที่จะเป็นในเรื่องของเวลาที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัดในการตรวจสอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของ accuracy คือความถูกต้องของข้อมูลอะไรเงี้ยเขาก็จะเราก็เลยมองเห็นตรง pain point ตัวเนี้ย เราก็เลยหลังจากที่เราได้ศึกษาตัวที่ไปได้ศึกษามาตัว AI ตรงเนี้ยค่ะเราก็เลยเอามาลองมาปรับ แล้วเราก็เลยเอามาปรับใช้อะค่ะตัวที่มามีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าหลังจากที่เราได้เอกสารมาค่ะเราตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการใช้ตัว AI อะเข้ามาช่วยในการตรวจสอบเบื้องต้นให้กับเราเหมือนเป็นตัวกลั่นกรองเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวกลั่นกรองขั้นตอนแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเราได้ข้อสรุปหลังจากที่ได้จาก AI ในการตรวจสอบขั้นกรองตรงนั้นมาค่ะเราก็เอามาตรวจสอบแล้วก็พิจารณาต่อ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปทำข้อมูลแล้วก็ submit เอกสารส่งให้ลูกค้าซึ่งมันช่วยลดระยะเวลาในการตรวจสอบข้อมูล หรือว่างาน routine ที่ต้องทำแบบเนี้ยเดิมๆซ้ำๆได้อะค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับอะไรที่คิดว่ามันทำให้ช้าหรือมันเป็นคอขวดในการที่จะข้าม process ตรงนี้ครับ
เรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่างาน shipment งานเคลียร์สินค้ามันต้องแข่งขันกับเวลาเนอะ ยิ่งเอกสารมามันมีความละเอียดสูงอะค่ะอย่างเช่นของเอกสารกรมศุลกากรเนี่ยผิดนิดนึงก็ไม่ได้พิกัดผิดก็ไม่ได้คำแปลผิดก็ไม่ได้มันจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ในการเคลียร์สินค้าส่งให้กับลูกค้าค่ะมันจะเป็นในเรื่องของตรงนี้ทีนี้เราก็เลยมองว่าถ้าเรามีเครื่องมืออะไรที่มันจะทำให้ ลดระยะเวลาการทำงานของเราแล้วก็บวกกับความถูกต้องเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะเสริมการทำงานของทีมเราให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ
โดยปกติอะครับที่คุณฟ้าหรือคุณจูนได้ ใบที่ใบขนเนาะของลูกค้าที่เราต้องมาตรวจสอบพวก Bill of Lading Certificate of Origin ต่างๆพวกเนี้ยครับเรามีเวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วอะไรเวลาไหนที่แบบสั้นที่สุดเลยที่ลูกค้าแบบ อยากจะเร่งให้ทำให้เสร็จแล้วเราต้องใช้เวลาตรงนั้นอย่างเงี้ยประมาณกี่วันอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆแล้วพอเอกสารมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเร่งตรวจสอบเอกสารแล้วก็ส่งกลับเขาไปเขาขอภายใน1 วันประมาณนั้นเขาก็จะเร่งเรา
ภายในหนึ่งวันเลยใช่ไหมครับ อ่า
ใช่ใช่
จริงๆหนึ่งวันเนี่ยคือแทบจะปกตินะคะ แต่ว่าถ้าทำที่เป็นเคสด่วนจริงๆอ่ะบางทีแบบเช้าส่งเอกสารเนี่ยบางก็ต้องส่งค่ะบางทีเรามีเวลาแค่ไม่เกินประมาณสัก4 ชั่วโมงเในการ
เช้าสายบ่ายทวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะบางที
เออ
route เรือที่เป็นลักษณะเช่น route เรือลักษณะของเรือที่เป็น route สั้นเช่นสิงคโปร์หรือเวียดนามเนี่ยค่ะบางทีเรือจะวิ่งแค่2 วันไม่เกิน3 วันถึงฉะนั้น ทันทีที่ของลงเรือปุ๊บก็คือต้องเตรียมเอกสารเพื่อทำการส่ง
ครับ
เอ้ยเพื่อทำการคืน
นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นงาน Speed and Quality ก็คือต้องทำแข่งกับความเร็วแล้วก็ต้องมีคุณภาพด้วยข้อมูลต้องถูกต้องเพราะว่าถ้าตีกลับมาแสดงว่า มันจะเสียโอกาส ในการทำแล้วก็อาจจะโดน complain ถูกไหมครับ อืม
complain น่าจะเป็นเรื่องของค่า
สำคัญ
ภาษี
ปรับ
ใช่
ค่าปรับเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับลบมา complain มาในรูปภาพปรับเออ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสัมพันธ์ในเรื่องของ
คราวนี้ครับ
ภาษี
ภาษีที่ผู้นำเข้าต้องชำระให้กับศุลกากรนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ แล้วไอ้ตัวที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนอากรในการนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเจาะกันวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของสิทธิ์
อืม
FORM E ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเอกสารที่เราตรวจสอบแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วมองไม่เห็นจุดนั้นแล้วพอเราไปเดินพิธีการแล้วเอาเอกสารชุดที่มันผิดพลาดไปอ่ะเจ้าหน้าที่ศุลกากรอาจจะตรวจพบและอาจจะทำให้ลูกค้าไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟอร์มเหล่านั้นได้แล้วก็ทำให้ลูกค้าเสียโอกาสในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนอากรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจะเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะต้องมีความแม่นยำ100%แล้วก็ ต้องรวดเร็วด้วยประมาณนี้ค่ะ
ในส่วนของการใช้ AI ที่เราเอามาช่วยลดขั้นตอนตรงนี้ครับเราใช้แบบไหนลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพสักหน่อยได้ไหมครับว่าเราใช้แบบไหนแล้วก็มาจัดการยังไง
คือเบื้องต้นนะคะเราก็มีการเหมือนใช้ Gemini อะค่ะในการสร้างคำสั่งลงไปในทำเป็น Gem อะค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเบื้องต้นอะก่อนที่เราจะสร้าง prompt ใน Gem อะค่ะเรามีการคุยกับ ChatGPT เบื้องต้นก่อนให้เขาช่วยสร้าง prompt โดยที่เรามีการกำหนดบทบาทนะคะว่าเราคือผู้ชำนาญการด้านศุลกากรเนอะมีความชำนาญในเรื่องของพิกัดพิธีการศุลกากรแล้วก็สิทธิประโยชน์ เกี่ยวกับตัว FORM E ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีการระบุหน้าที่ให้ชัดเจนว่าต้องมีการตรวจสอบความสอดคล้องของ เอกสารในการนำเข้าอะไรประมาณนี้ได้ก็แล้วก็ดูให้แสดงผลออกมาว่าจะต้อง ทำเป็นสรุปออกมาว่าในแต่ละ field ของตัวสิทธิประโยชน์ของ FORM E อะค่ะจะต้องสะท้อนว่ามันสอดคล้องกันหรือยังไม่ว่าจะเป็น ที่มันจะต้องสอดคล้องกันในแต่ละ field ของตัวฟอร์มอะค่ะมันต้องถูกต้องแล้วก็ให้แสดงผลออกมาประมาณนี้แล้วก็มีการระบุ ว่า ในการที่จะเข้าไปหาข้อมูลน่ะเราจะมีการระบุเว็บไซต์ให้กับเขาไปเลยว่าให้ตรวจสอบโดยเฉพาะแค่เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเหล่านี้เท่านั้นโดยเราก็มีการ list เป็นอย่างตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเว็บไซต์ของกรมศุลกากร เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวฟอร์มตรงนี้ที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็มีการระบุเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการป้องกันเรื่องของความหลอนนะคะ ว่ากลัวว่า AI มันจะเกิดการหลอนขึ้นมาเนี่ยเราก็มีระบุลงไปนี้ตอนการสร้าง prompt พอหลังจากนั้นนะคะเราได้ prompt ที่สมบูรณ์แบบที่เราพิจารณาแล้วว่ามันใช้ได้เพียงพอแล้วเราก็เอาเข้ามาสร้างลงไปใน GEMS ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ โดยการใช้งาน ง่ายๆก็คือในชุดงานเอกสารนะคะมันก็จะมี invoice packing BL แล้วก็ตัวฟอร์มแล้วก็จะ attach เอกสารเข้าไปในตรงนี้เข้าไปแล้วก็ให้เขากด generate แล้วเขาก็ แสดงประมวลผลออกมาให้เราได้เลยเนาะผลมันก็จะออกมาตามที่เรามีการแจ้งลงไปใน prompt มาค่ะประมาณนี้เขามีการเปรียบเทียบความสอดคล้องให้เห็นเอกสาร invoice เปรียบเทียบในตัวฟอร์มว่าอะไรถูกต้องซึ่งผลมันก็แสดงออกมาให้เป็นสะท้อนว่าอันนี้สอดคล้องไม่สอดคล้องยังไงแล้วก็มีการแจ้งว่าถ้าเป็น point เรื่องนี้มันจะต้องมีติดปัญหาเรื่องนี้นะมีคำแนะนำประมาณนี้เบื้องต้นอะไรเงี้ยพอหลังจากที่เราได้ผลตรงนั้นออกมาแล้วอะค่ะเราก็มาพิจารณาต่อ เราก็มาดูว่ามันถูกต้องเพียงพอหรือยังอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปพิจารณาต่อแล้วก็ไปดำเนินการต่อ ประมาณนี้ค่ะ
อาจารย์ออฟครับ อันนี้ผมถามแบบว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ถ้าสมมุติว่าในการ gen หรือการทำอะไรพวกเนี้ย ถ้ามันเป็นชุดคำสั่งเดิมเอกสารซ้ำๆเดิมอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์อาจจะแนะนำยังไงได้บ้างครับ
เออจริงๆผมอะตอนที่ผมดูโครงการนี้เนาะผมอะชอบโครงการเนี้ยของ ทางคุณฟ้าคุณจูนของ United ไทยเนี่ยครับ คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันคือแนวโน้มใหม่นะในเรื่องของการทำพวก AI documentation management ก็คือการใช้เอา AI เนี่ยมาบริหารจัดการรูปแบบเอกสาร แต่เนื่องจากเหมือนที่คุณฟ้ากับคุณจูนพูดเมื่อกี้ฮะว่า เอกสารเนี่ยมันมีหลายประเภทมาก แล้วมันมี format ที่มันไม่เหมือนกัน ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละ ว่า AI เนี่ยมันสามารถอ่านเอกสารได้ครบถ้วนไหมอันนี้ข้อแรก ข้อที่สองคือมันสามารถอ้างอิงข้อมูลเนี่ยได้ถูกต้องไหม คือการมันไป scraping อะ scraping ก็คือ AI วิ่งไปวิ่งดูข้อมูลตามเว็บต่างๆ แล้วเอามาตรวจสอบให้เรา สามเนี่ย มันจะหลอนไหมเหมือนที่คุณจูนกับคุณฟ้าคุณจูนบอกว่ามันจะหลอนไหมเพราะว่ามันมีโอกาสหลอนค่อนข้างเยอะ คราวเนี้ยตัวที่มันเป็นตัวชี้วัดตัวมันนะฮะก็คือมนุษย์เราเนี่ยแหละ ต้องมาช่วยตรวจกันก่อนรอบหนึ่ง อันนี้เป็นปัจจัยสร้างความสำเร็จในอนาคตว่าถ้าเราทำอัปโหลดเอกสารมา ไม่ว่าจะเป็นสแกนมาให้มัน หรือบางทีผมไม่รู้ว่าเจอมีลายมือไหมครับ ไม่มีนะ มีแต่พิมพ์เนาะใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่มีค่ะ
ส่วนใหญ่อาจจะเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ attach เข้าไปให้อย่างน้อยช่วยลดความ error ในตัวโปรแกรมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมันมีภาษาอังกฤษไทยจีนไหมครับหรือว่ามีภาษาอื่นด้วยอาหรับ
มีในเอกสารมันก็จะมีภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษคือมีคละไปหมดเลย
อ่า
ใช่
ซึ่งความที่มัน mix กันแบบเนี้ยฮะอันนี้มันเป็นจุดตั้งต้นที่ดีเนาะหมายถึงว่าเรา ผมคิดว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยสร้างประสิทธิภาพในการทำงานของ ทางยูไนเต็ดไทยได้ แต่อีกส่วนหนึ่งอะครับผมจะแนะนำว่า อยากให้ เขาเรียกอะไรนะผลักดันการทำงานแบบเนี้ยไปต่อเพื่อที่หนึ่งก็คือเรื่องของคนมาช่วยตรวจมันตรวจ แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนที่เราต้องมาสร้าง custom ให้มันหมายถึงสร้างโปรเจกต์ให้มันนะโดยเฉพาะแล้วอัปโหลดเอกสารไปเรื่อยๆ มันจะเกิดการ learning สมมติว่าผมเวลา AI เนี่ยมันวัดเนี่ยมันวัดด้วยค่าความถูกต้องเนาะหรือเรียกว่า confidence มันก็จะวัดด้วย confidence ว่าตอนนี้ confidence ที่เท่าไหร่แล้ว80 90 100อะไรอย่างเงี้ยครับ ในเพราะว่าโลกตอนนี้มีคนเอา AI มาช่วยตรวจเอกสารเนี่ยเยอะมากเขาเรียกว่า OCR แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็น OCR ชนิดหนึ่งก็คือoptical เนี่ยมัน OCR มันย่อมาจาก optical recognition นะก็มันก็จะช่วยดูว่าข้อมูลเนี้ยมันถูกต้องไหมเพราะมันเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มปฏิบัติตัวเหมือนกับเราละ แล้วมันก็จะเลิกหลอนได้อย่างหนึ่งเพราะ AI เนี่ยมันชอบตอบถูก มันไม่ชอบตอบผิด มันตอบผิดเมื่อไหร่มันก็จะต้องหาวิธีแล้วมันก็แถอะไรอย่างเงี้ยนะวิธีอันนี้ผมเล่าเรื่องเล่น
จริง
แต่ฉันใดฉันนั้นครับ เวลาเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่เครื่องยนต์ของเรา หมายถึงว่ามันจะเป็นแค่ engine เดี๋ยวมันจะมีภาพที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ การสร้างเส้นทางให้เราอัปโหลดเอกสารเข้ามา แล้วมันประมวลผลอัตโนมัติ ที่เรียกว่า N8N เนี่ยนะดึงเอามาใช้ engine พวก Gemini พวกเนี้ยให้มันเรียนรู้ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้มันเป็นแค่ขาเข้ากับขาออกขาประมวลผลเนาะแต่มันต้องมีขาออกอีกขาหนึ่งก็คือมันออกไปแล้วอ่ะมัน format ในรูปแบบไหน ทำเป็น table base แล้วถ้าออกเป็น document ให้เราได้เลยไหม แล้วสามารถ อ้างอิงหรือตรวจสอบความถูกต้องให้เราได้หรือเปล่า ผมก็จะให้เห็นภาพว่าจริงๆอ่ะผมสามารถมันในกระบวนการที่ทางคุณฟ้าคุณจูนเขียนส่งมาที่ FTI นะครับผมนั่งอ่านแล้ว มันน่าสนใจมาก ถ้ามันสามารถประมวลผลตั้งแต่เรามีเอกสารแล้วเรา dump ไฟล์มันทุกแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ reference หรือว่าไฟล์จากลูกค้า แล้วมาสามารถมาประมวลผลได้ และสามารถออกเป็น format ที่เราต้องการที่จะ submit เพื่อส่งให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ ค่า packing list หรือว่าการคำนวณภาษีศุลกากร แล้วก็ไปสรุปให้ได้เนี่ย อันนี้มันจะจบโปรเจกต์แล้วมันจะเป็น ความสวยงามของการปรับปรุงกระบวนการทั้งกระบวนการของเรา
แล้วที่ผ่านมาจากการใช้งานจริงครับไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยได้ใช้งานกับเอกสารอันเนี้ยมาสักประมาณกี่เดือนแล้วครับกับการจัดการเอกสารตรงนี้
ประมาณ
2 ถึง 3 อาทิตย์
ใช่2 ถึง 3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ
สองถึงสามอาทิตย์
หลังจากที่พอเราเริ่มใช่พอหลังจากที่เราเริ่มมี
ครับ
gem ตัวนี้ขึ้นมาเราทดสอบแล้วระดับหนึ่งก่อนอื่นเรายังไม่ได้เริ่มจากชุดงานจริงเนาะเรามีการทดสอบก่อนไอตัวชุดงานที่เรา เคลียร์ผ่านไปแล้วแต่ว่ามันมีที่มันต้องมีแก้ไขเรามีการ test ตรงนั้นก่อนจนรู้สึกว่ามันนิ่งแล้วอะค่ะเราเลยต้องเอามาใช้อยู่ประมาณ2-3 อาทิตย์ประมาณ
โอเคครับพอเรา apply ใช้แล้วเราสามารถวัดผลเป็นเชิงตัวเลขเนี่ยครับอาจจะช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าเราลดระยะเวลาลงได้มากน้อยขนาดไหนหรือความถูกต้องความแม่นยำเราสามารถตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับว่ามันประมาณเท่าไหร่เงี้ยครับ
ถ้าจะพูดถึงในผลลัพธ์ในเชิงปริมาณนะเนาะที่โดยปกติที่เวลาพนักงานในการที่เขาจะต้องนั่งตรวจสอบเอกสารอะไรเงี้ยค่ะโดยปกติชุดงานหนึ่งชุดเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาเฉลี่ยแล้วประมาณ1 ชั่วโมงต่อชุดเพราะว่ามันต้องมีตรวจสอบหลายชุดเอกสารนะคะในหนึ่งเอกสารมันมีหลายตัวมีหนึ่งชุดงานก็อาจจะหลังจากที่เราใช้ตัว
ครับ
Prompt Gemini ตัวเนี้ยมันอาจจะเหลือประมาณแค่10 นาทีต่อชุดนั่นหมายความว่า ใน1 ชั่วโมงอ่ะเราสามารถทำได้ประมาณถึง6 ชุดเลยประมาณนี้แล้วก็ระยะเวลาที่ได้มันก็จะประหยัดลดลงไปอะค่ะเป็น50 นาทีหรือคิดประมาณสักประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยที่มันถูกลดลงไปในการใช้งานตรงนี้อะค่ะ
ครับ
ใช่เหมือนกับเพิ่ม productivity ให้กับตัวพนักงานที่ให้เขาทำงานได้ดีขึ้นได้มากขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ไม่ได้ว่าต้องจมอยู่กับเอกสารเป็นกินระยะเวลานานๆพอเราใช้ตัว AI ตัวเนี้ยเอามาช่วยกรองข้อมูลเบื้องต้นพอได้ผลออกมาเราก็เอามาพิจารณาต่อเพราะว่ายังไงอย่างยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีการตรวจสอบจากพนักงาน อีก step หนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
รูปแบบของเขาเรียกว่า FORM E ใช่ไหมครับที่ตอนนี้ใช้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าในลักษณะเอกสารอื่นๆที่คิดว่าจะมาให้
ค่ะ ค่ะ
AI ในช่วยจัดการตรงเนี้ยมีเพิ่มเติมไหมครับ
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าโดยจริงๆแล้วว่าสิทธิประโยชน์ของกรมศุลกากรนะคะที่ได้รับอะค่ะนอกเหนือจากตัวฟอร์ม E แล้วมันก็จะมีฟอร์มจากสิทธิประเทศอื่นๆอีกฟอร์ม AI JTEPA ฟอร์ม B ฟอร์มอะไรเงี้ยมีหลากหลายมากมายซึ่งอันนั้นก็จะเป็นแผนอนาคตที่เราคิดอยู่ว่าเราจะ มาปรับปรุงแล้วก็เอามา apply กับตัวฟอร์มสิทธิประโยชน์อีกอื่นๆอีกอะค่ะประมาณนี้แล้วก็อาจจะเอามาในดูในเรื่องของการตรวจสอบใบขนด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีก phase ถัดไป ประมาณนี้ค่ะ
ผมมานั่งอ่าน flow ของ ยูไนเต็ดไทยนะครับก็เห็นว่ามีกระบวนการเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมี SOP ของบริษัทอยู่ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง พอเรามี SOP ที่มันชัดเจนอย่างแบบนี้ครับ เราก็เอา SOP พวกนี้มาทยอยเขาเรียกแบ่งส่วนเนาะ มาเพื่อเพิ่มศักยภาพ เหมือนเราบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะไอการตรวจแบบฟอร์มเอกสารเนี่ยใช้คนตรวจนะ แต่พอดีว่ามันตรวจแล้วมันใช้เวลาเยอะ แล้วมันมีความผิดพลาดเยอะ เราใช้ AI มาช่วยตรวจ แต่สุดท้าย คนที่จะตัดสินเพื่อส่งไปให้ลูกค้า มันก็ต้องมีคนช่วยตรวจสุดท้ายอยู่ดี Final Draft อย่างเงี้ยฮะเราก็ค่อยๆทยอยเอาแต่ละ process เนี่ยของเราเข้ามา N8N เนี่ยมันจะเป็นจริงๆต่อไปเนี่ย ChatGPT ก็จะพัฒนาแล้วมันคือ AI automation มันช่วยในการย่อยกระบวนการของเราเนี่ยเพื่อไปดึงข้อมูลมาจากแต่ละที่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าเราใช้ Line เนาะแล้วเรามี แชทบอทแล้วเราถามว่าสินค้าคืออะไร แล้วมันเรียกของมาให้เราได้อะอันเนี้ยมันก็คือการทำไอ้พวก AI automation เหมือนกัน แต่ฉันใดฉันนั้นสมมุติว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ สมมุติว่า flow ต่อไปเนี่ยลูกค้าสื่อสารกับเรา สมมุติว่ามันเป็น official messenger ของเรากับลูกค้าหรือว่าอีเมลเนี่ย แล้วมันที่จะสามารถดึงข้อมูลจากส่วนนั้นนะเข้ามาได้เลย พอดึงข้อมูลเสร็จตรงเนี้ยมันช่วยประมวลผล แล้วพอประมวลผลเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันจะ เราไม่ต้องมาดูจนตั้งแต่กระบวนการที่ไปรับหรือส่งเอกสาร แต่เรามาดูกับกระบวนให้ลูกค้าเนี่ยเป็น self-service และดึงข้อมูลมาอัตโนมัติ แล้วก็สามารถที่จะ
อืม
เขาเรียกอะไร เราไปดูช่องท่อนสุดท้ายได้เลยว่าเราจะส่งให้ลูกค้าและ reply กลับนะ เราแค่กด enter อย่างเดียวเนี้ย มันก็คือจะคุม
โอ้อืม
สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะได้เจองานในฝัน
โอ้ ล้ำ
ว่าฉันมาแค่ตรวจอย่างเดียวนะเออฉันไม่ต้องมานั่งปวดหัว มีเอกสารเต็มโต๊ะเลยเป็นปึ้งๆอย่างเงี้ย ต้องปริ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
อืม
อันเนี้ย
ถูก เหมือนเราอาจจะเหมือนสร้างเป็นแพลตฟอร์มให้เหมือนเป็นเหมือน ลูกค้าเข้ามาใช้แพลตฟอร์มตรงนี้เป็นเหมือน user experience อย่างนั้นนะอย่างนั้นประมาณนั้นไปอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ผมที่ผมเล่าได้เนี่ยเล่าอย่างนี้ครับ
อืม
พอดีว่าผมไป consult ให้บริษัทสำนักงานบัญชีที่หนึ่งนะครับปกติสำนักงานบัญชีที่เนี่ยเขาเป็น outsource เนาะเขารับทำเอกสารใบวางบิลใบพวกการเบิกค่าใช้จ่ายทั้งหมด สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องไปนั่งถ่ายรูปบิลหรือว่าให้ลูกค้าสแกนเอกสารมา ต่อไปครับผมก็เลยไปออกแบบกระบวนการให้เขาแล้วว่าทำอย่างนี้สิคุณให้ลูกค้าคุณมีระบบไลน์เลย
อืม
แล้วให้ลูกค้าถ่ายไลน์มาแล้วพิมพ์ บอกเลยว่าอันนี้ใบเบิกนะ อันนี้อินวอยนะ อันนี้ใบเสร็จรับเงินนะ AI มันก็รับทราบครับ อันนี้คือใบเสร็จรับเงินนะครับ อันนี้คืออินวอยนะครับ สุดท้ายพอมันแยกประเภทเนี่ยมันฉลาดขึ้น พอมันฉลาดขึ้นเนี่ยมันก็ประมวลผลให้เราแม่นขึ้น มันก็ดูข้อมูลไปลงระบบให้เราเลย ระบบ ERP หรือระบบบัญชีมันดึงเข้าไปได้หมด ซึ่งผมเชื่อว่าทาง United Thai เนี่ยมี ERP ของตัวเองแน่นอน ถูกไหมครับพอเรามี ERP ของเราเองเนี่ย ถ้ามันทำได้ถึงขนาดว่าเราดูดเข้าไปแล้วสามารถ record เข้าไปในระบบ ERP ของเราได้ เข้าไปในระบบของ customer service ของเราได้ แล้ว flow ไปจนถึงตอนสุดท้าย เอาแค่ตอนท่อนเดียวแหละ ท่อนสุดท้ายที่เราไม่อยากให้มันทำคืออย่าเพิ่งไปคุยกับลูกค้าฉันนะ ให้ฉันตรวจก่อน แล้วเดี๋ยวฉันค่อย submit ไป อันเนี้ยถ้าเรามอง ผมก็เลยบอกว่า ผมเลยพูดแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราค่อยๆย่อยกระบวนการมานะทำทีละส่วน แยกส่วนทำเพราะว่าเราจะได้ไม่หมดกำลังใจไปก่อน เพราะเราถ้าทำเราทำโปรเจกต์ใหญ่เงี้ยโอ้กว่าวันที่เราฝันมันจะไม่ถึงเนี่ย แต่ถ้าเราย่อยกระบวนการวันเนี้ยฉันลดงานของฉันได้ จากที่ฉันเคยไปนั่งทำ หัวหมุนอยู่กับมันเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเหลือ10 นาที อันนี้ก็เป็น small success แล้ว แล้วเราก็วางภาพใหญ่ไปด้วย แล้วก็ค่อยๆทำภาพย่อยไปทีละอันแบบนี้ฮะมันโปรเจกต์มันจะ achieve ง่าย
อืม
จากที่คุยกันตอนนี้ก็มองได้เลยว่า
ครับ
จุดเริ่มต้นการใช้ AI ของเราเนี่ยได้ก้าวผ่านจุดแรกไปแล้ว น่าจะมีเครื่องมือต่อเนื่องที่จะทำให้งานเราสามารถโฟลว์ขึ้นได้เร็วขึ้นได้เป็นระบบแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น อยากให้คุณฟ้าลองฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดใจให้กับการใช้ AI หรือถ้ามีโอกาสได้ใช้เงี้ยครับทั้งคุณฟ้าทั้งคุณจูนเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะก็งั้นฝากก่อนละกันเนาะ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะ AI เป็นเรื่องสำคัญค่ะแล้วก็มันสามารถเอามาใช้ได้กับประยุกต์ใช้ได้กับการทำงานของเราได้อย่างจริงๆถ้าเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์อะค่ะประมาณนี้ก็อยากจะฝากไว้อะค่ะ
ก็จริงๆอยากฝากอะค่ะในถ้าจะถามว่า AI ต้องยังไงคืออยากให้เปิดใจอะค่ะคืออย่างหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยใช้ AI แล้วต่อไปมันจะเข้ามาแทนมนุษย์หรือเปล่าแค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้ AI กับมันอะ มันคือการที่เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปได้พร้อมๆกันไม่ใช่ว่าต่อไปเรามี AI แล้วมนุษย์ไม่ต้องคิดเพราะสุดท้ายคนที่ให้ AI generate คำสั่งต่างๆหรือว่า ช่วยเราในการทำงานนะคะเป็นผู้ช่วยเราอ่ะก็คือมนุษย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าการที่เราเติบโตไปพร้อมกับ AI เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ work life balance เราดีขึ้น productivity ของการทำงานเราก็ได้เพิ่มมากขึ้นเหมือนปกติเราเคยทำงานที่แบบใช้เวลามากๆเราก็เหลือระยะเวลาที่สั้นลง accuracy ที่เคยมีเราก็มีผู้ช่วยในการตรวจมากขึ้นแล้วเราก็ยังสามารถที่จะ step up ไปถึงที่อาจารย์เมื่อสักครู่บอกได้ว่าเอ้ยอาจารย์บอกเอ้ยมันไม่ใช่แค่อันนี้มันเป็น step ที่1 step ที่2เนี่ยมันสามารถไปได้ถึง automate ด้วยถ้าสมมติมันสามารถไปได้ถึงในจุดที่มันเป็น automate ได้เนี่ยแปลว่ามนุษย์เราเองก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยไปทำหรือว่าไปควบคุมหรือว่าไปมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องใช้ AI ที่จะเข้ามาพัฒนาในระบบต่างๆเพิ่มมากขึ้นได้ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะมันสามารถที่จะช่วยให้การทำงานเราดีขึ้นได้จริงๆจริงๆอยากให้สภามีโครงการดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะพอมองว่าหลายคนที่อย่างตัวจูนเองเนี้ยคือตอนแรกเรารู้แค่ว่าเอ้ย AI มันช่วยเราได้ประมาณนี้พอเราได้เข้าไปเรียนเราได้รู้อะไรมากขึ้นเนี่ยหนึ่งมันสามารถที่จะมันบอกได้ว่ามันว้าวเลยอะค่ะมันทำให้เราแบบเรียนรู้ในการทำงานและยิ่งถ้าคนที่เรารู้ process งานอยู่แล้วอะแล้วสามารถจับมันมาประยุกต์อะจูนว่ามันมีประโยชน์อยากให้ทางสภาเนี่ยจัดโครงการดีๆแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
ก็อยากจะให้ทางสภายังคงจัดโครงการดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆกับผู้ประกอบการอย่างเราค่ะอย่างโครงการที่จัดขึ้นมานี่นะคะสามารถเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็นำมาใช้ได้กับธุรกิจของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับผม เราเหมือนเล่าให้คุณจูนกับคุณฟ้าฟังแบบเหมือนเล่าเป็นสกู๊ปฟัง YouTube เล่นๆแล้วกันเนาะก็คือ ในประเทศไทยเนี่ยครับเรามี content creator เนาะกับมีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยในประเทศอยู่2 ล้านคนนะ
เยอะมาก
แต่กลับกันเนี่ย เรามีคนที่ทำ AI เนี่ยถูกสร้างมาเป็นแค่หลักแสนคนเองต่อปี ในขณะเดียวกันเนี่ยผมไปดูงานที่ประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยสร้างคนที่ผลิต AI เนี่ย3 ล้านคน ลองคิดดูนะ ว่ามันพลานุภาพมันต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นภาคบังคับของที่เราต้องเปลี่ยนแปลง เขาเรียกวิธีวิสัยทัศน์เนาะแล้วก็ทัศนคติต่อ AI แล้วเพื่อมาพัฒนา คนของเรา หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรของคุณจูนกับคุณฟ้าเองนะครับ หรือว่าจะเป็นองค์กรของทุกที่เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง must ละที่ควรจะต้องมาเรียนรู้รู้มากรู้น้อยเนี่ยมันก็ต้องทำได้ เพราะในอนาคตเนี่ยธุรกิจของเรามันต้องแข่งขัน อย่าง freight forwarder ผมก็ว่าแข่งขันกันเยอะ ทั้ง margin ทั้งความเร็ว ทั้ง quality ใช่ไหมครับ ฉันใดฉันนั้นทุกธุรกิจเหมือนกันนะ แล้วถ้าธุรกิจเนี่ยมันเป็น globalization เนี่ย ถ้าเราไม่มีค่ามาตรฐานแบบเนี้ยแสดงว่าเรามาตรฐานเราก็จะต่ำกว่าคนอื่น ประสิทธิภาพเราต่ำกว่าคนอื่น เมื่อต้นทุนเราสูงกว่าคนอื่น เราก็จะสูญเสียความได้เปรียบไป เพราะฉะนั้น มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ทางสภาอุตสาหกรรมต้อง เป็นส่วนหนึ่งภาคส่วนหนึ่งเนาะที่จะช่วยผลักดัน SME และ corporate ของ หรือว่าบริษัทข้ามชาติของไทยให้เติบโตต่อไป ให้อยู่กับประเทศเราไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ